ปีนี้ต้องบอกว่าโทนดำเนี่ยมาแรงมากนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,990 นะขนาด2เมตร10คูณ2เมตร10แล้วก็สูงที่เมตร55นะครับ ตัวนี้ ก็ 2,990 เนาะแล้วก็ แผ่นพองลม รองนอนครับ ตัวนี้อยู่ที่ 1,600 นะครับ อันนี้เราอยู่กับ เต็นท์ต้องบอกว่า เป็นเต็นท์โดมนะครับ หรือ shelter นะครับที่เขาเรียกกัน shelter นะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของโมนากีนะครับ ก็ ราคา ตัวนี้อยู่ที่ ทุกคนครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เซียร์รังสิตนะครับ และฝั่งที่ผมยืนอยู่ก็คือ The Hub นะครับผมแล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นโรงแรมเซียร์ วันนี้นะครับเราพาเพื่อนๆมาเนี่ยเขาบอกว่าที่ The Hub รังสิตนะครับหรือเซียร์รังสิตเนี่ยมีโซนใหม่ เป็นโซนแคมปิ้งนะบอกเพื่อนๆก่อนโซนแคมปิ้งเนี่ยถ้าเพื่อนๆมานะ ข้างหลังเราฝั่งนู้นก็คือถนนวิภาวดีรังสิตถ้าเราเข้ามาจากทาง ปากทางของเซียร์เลยนะ เพื่อนๆขับเข้ามาเพื่อนๆจะเห็น The Hub เนี่ยอยู่ทางซ้ายมือ และทางขวามือของผมนี่นะหรือซ้ายจอของเพื่อนนะก็จะเป็นโรงแรมเซียร์นะครับ แล้วเพื่อนๆจะเห็นธงเมื่อไหร่ที่เพื่อนๆเห็นธงนะครับ ก็คือเพื่อนๆ ซ้ายมือจะเป็นประตู 3 หรือว่าG3 นั่นแหละคือเพื่อนๆมาถึงแล้ว เพื่อนๆก็สามารถจอดรถได้ข้างในสุด หรือว่าจอดชั้นใต้ดินก็ได้ เดี๋ยวเราพาเพื่อนเข้าไปดูข้างในครับว่าโซนแคมปิ้งเนี่ยที่ The Hub รังสิตเนี่ยเขาเป็นยังไง เดี๋ยวตามผมมาครับ ผมเห็นหลายคนอ่ะใช้ตัวนี้อยู่นะเก้าอี้ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,900 บาท ผมเห็นตัวนี้คนใช้เยอะนะ เก้าอี้นั่งคู่ นั่งสบายนะครับตัวนี้ 1,900 ถือว่า ไม่แพงนะ ไปต่อกันที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มาให้เพื่อนดูกัน ก็จะเป็น K2 ตัวนี้ K2 ตัวนี้ราคา 3,880 บาทนะ นี่ตัวนี้2เมตร10คูณ2เมตร10คูณเมตร50แล้วก็สูงอยู่ที่1เมตร10สีส้มเลยอ่ะ คนเกิดวันพฤหัสต้องสีส้ม สำหรับท่านไหน ที่รู้สึกว่าของตัวเองเนี่ยเริ่มเยอะขึ้น มองหารถเข็นดีๆสักคันหนึ่งต้องไม่พลาดนะครับ กับรถเข็นนี่ครับ K2 รถลากนะครับ camping wagon ราคาที่ 3,100 บาท นี่เป็นไง จะไปอุทยานแล้วใช้รถเข็นของอุทยานเนี่ย มันอาจจะไม่จ้าบไม่แนวใช่ไหมแนะนำคันนี้เลย กับ 3,100 บาท น้ำหนักก็ ถือว่าผมลอง เดี๋ยวผมลองยกดูก่อนนะ ถือว่าไม่หนักนะ ก็มี 10 โลได้ ตัวนี้ก็ยังอยู่ในส่วนของ K2 นะครับ ก็จะเป็น ราคาอยู่ที่ 3,680 บาทนะครับ กว้างอยู่ที่2เมตร10คูณเมตร80 แล้วก็สูงที่เมตร20นะครับ ตัวนี้ นอนได้ 3 คน นะ สีเขียว เขียวเนี่ยกระดำอ่ะ จะผ่านไปกี่ปีก็ไม่ตกยุค ตัวนี้ ถือว่า น่าใช้ ในส่วนของธงชาติแคมปิ้งเนี่ยเขาจะเป็นแบรนด์ที่เกี่ยวกับเสื้อผ้าเป็นหลักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างชุดนี้ ให้เพื่อนดูดีกว่าชุดนี้นะครับ ก็เป็นแบบ ลายทหารกันเลยอ่ะ นี่นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆคิดว่าตัวเท่าไหร่ 2,000 3,000 5,000 ตัวนี้นะ ผ้าหนา อยู่ที่ 1,350 บาทนะครับ คือผ้าหนาสวยเลยอ่ะ ยังไงเพื่อนๆต้องมานะครับ กับที่ The Hub รังสิตนะครับ หรือว่าอยู่ในเซียร์รังสิตนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูข้างในกัน เมื่อกี้ที่เราให้เพื่อนๆไปดูเป็น เขาเรียกว่า เหมือนไฟปิงปองนะ แต่เป็นรูปของตะเกียงเจ้าพายุ ราคาก็อยู่ที่ 340 บาทนะครับทุกคน แบบที่เราพาไปดูเมื่อกี้นะ ก็อยู่ในส่วนของ K2 เหมือนกัน 340 บาท อันนี้ จะเรียกว่าอะไรดีอะ ที่เอาไว้ทำแซนด์วิชกินตอนเช้านะ แล้วก็พอเวลาที่แซนด์วิชขนมปังสุกเนี่ย กรอบแล้วนะ เขาก็จะมีเป็นโลโก้ ของ K2 นะครับ ติดอยู่ที่ขนมปังสำหรับใครที่สนใจนะ เหล็กหล่อน้ำหนักเนี่ย ไม่ต่ำกว่า 10 โลแน่นอน มีที่ล็อก ราคานะครับอยู่ที่ 560 บาทนะครับสำหรับสายแซนด์วิชตอนเช้า อันนี้เราอยู่กับ เต็นท์ต้องบอกว่า เป็นเต็นท์โดมนะครับ หรือ shelter ก็ราคาอยู่ที่ 3,500 4 เมตร นี่เขาบอกว่า 4 เมตรนะ4คูณ 4 เมตร แล้วก็ จะเป็นถ้าเป็นม่านก็จะเพิ่มอีก 500 บาทครับ ข้างในก็ถือว่ากว้างนะครับ ถือว่าแบบ เอื้อมไม่สุดอ่ะ ถือว่าสูงอ่ะ ถือว่าสูงเลยนี่คือสูงโปร่งเลยนะ ยังมี เต็นท์พื้นนะครับก็สีดำ ปีนี้ต้องบอกว่าโทนดำเนี่ยมาแรงมากนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,990 นะขนาด2เมตร10คูณ2เมตร10แล้วก็สูงที่เมตร55นะครับตัวนี้ ก็ 2,990 เนาะแล้วก็ แผ่นพองลม รองนอนครับตัวนี้อยู่ที่ 1,600 นะครับไปดูตัวนี้ของแผ่นรองนอนจะเป็นของ โมบิกาดินนะครับ ตัวนี้ ก็ ถือว่าน่าจะนอนสบายนะ ภายใน ก็เคลือบUV กันร้อนมาให้ด้วยนะ ถือว่าโอเคนะครับทรงถ้าเป็นเต็นท์ขนาด2เมตร10นะทรงนี้ผมว่ายังไม่ค่อยมีนะ ถือว่าสวยนะครับแปลกใหม่ดีแล้วก็ข้างในก็เคลือบ สวยอยู่ มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับข้างๆกันข้างๆกับตัว โมนากีเมื่อกี้ ตัวนี้จะเป็นเต็นท์1,990 บาทนะครับตัวนี้ขนาด2เมตร40คูณ2เมตร40แล้วก็สูงอยู่ที่160เซนน้ำหนักอยู่ที่6กิโลนะตัวนี้เป็นผ้าออกฟอร์ดนะครับ 210D ขอโทษที 210D กันน้ำอยู่ที่ 3,000 มิล จะเป็นสีโทนสีกากีนะครับกากีตัดกับสีเทาขาวๆเนาะ เก้าอี้ยอดฮิตเลยคลาสสิกมากตัวนี้ เขาเรียกว่าสายแคมปิ้งมือใหม่เนี่ยมีแน่นอน แล้วก็มาเป็นโต๊ะเก้าอี้มีหลากหลายนะครับเดี๋ยวให้ดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก็ยังเป็นแบรนด์ของโมนากีอยู่นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,200 บาทนะอลูมิเนียมมี2สีสีดำกับสีเขียวขี้ม้า ถ้าเพื่อนๆสนใจเต็นท์นะในแบบ ที่เพื่อนๆเห็นนะก็มาดูได้นะครับที่ The Hub รังสิตนะก็คืออยู่ในส่วนของเซียรังสิตนั่นเองนะเต็นท์ตัวนี้ เต็นท์ตัวนี้เป็น5,000 ตัวนี้เป็น ขนาดอยู่ที่3เมตร20คูณ3เมตรเอ้ย3เมตร20 2เมตร20แล้วก็เมตร90นะครับผ้าออกฟอร์ด 210D แต่ว่าอันนี้มันดีตรงที่ว่า มันแบ่งห้องเลยนะทุกคนเห็นไหม มันแบ่งข้างหน้าไว้สำหรับนั่งทานข้าวเนอะแล้วก็ด้านในก็เป็น เขาเรียกว่าห้องนอน ใช่ไหม ประมาณหนึ่งนะ นอน2คนได้อยู่แล้ว นอน2คนได้เลยอ่ะแล้วก็ข้างหน้าก็ ปิดซิปลงมา แต่อันนี้ไม่มีมุ้งข้างหน้านะ ขอดูอีกที อ่ะใช่ไม่มีมุ้ง เหมาะสำหรับแบ่งเป็นห้องนอน2ห้องได้สบาย ข้างหน้าก็มีที่เอาไว้นั่งเล่นได้นะครับ เต็นท์มุ้งตัวนี้เป็นของ Mobi Garden นะ ไม่รู้ว่าอ่านภาษาถูกเปล่า ตัวนี้อยู่ที่ 3,150 นะครับ ขนาดอยู่ที่ 3 เมตรคูณ 3 เมตร แล้วก็สูงที่ 2 เมตร 10 ถือว่า ใหญ่นะ ถือว่าใหญ่เลยนะ นั่ง 4 คนก็สบาย แต่ราคาถือว่าราคาดีเลย ไม่ต้องไปหามือสองญี่ปุ่นแบบเปิดตู้เลยนะ เพราะราคา 3,000 นะ เทียบกับมือสองญี่ปุ่นเนี่ยได้เลย เดี๋ยวเราพามาเจาะลึก คลังสมบัตินะครับของ Max X Equip เริ่มต้นจากข้างหน้าทุกคนนี่ ข้างหน้านะครับก็จะเป็น กล่องอลูมิเนียมนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 ไซส์นะ ตัวนี้ให้ดู ราคานะครับ มีราคาแจ้งไหมเอ่ย ราคาสีเขียวนะครับก็ 5,500 บาทนะครับ ตัวนี้ 5,500 บาทนะ น้ำหนักก็ น่าจะเกือบ10 กิโลอยู่นะ ผมบอกเลยที่บ้านผมซื้อไปแล้วตัวหนึ่ง แม่งดี คือ เก็บ ของได้ แล้วก็สามารถทำเป็นโต๊ะนั่งกินข้าวได้เลยนะ คือยกไปใบเดียว ก็จะมีสีดำ สีเขียว แล้วก็สีอลูมิเนียมนั่นเอง ส่วนอันนี้ ที่ผมชอบอีกตัวหนึ่งนะ อันนี้นะทุกคน อันนี้เขาเรียกว่า นี่ให้ดูอย่างนี้ดีกว่า สำหรับใครที่อยากได้ตะเกียง แต่ไม่ใช่ตะเกียงที่เอาไว้ถือแบบไปห้องน้ำหรือถือเอาไว้ตั้งโชว์นะ อันนี้เป็นตะเกียงที่เป็นเสาไฟนะครับ ตัวนี้เป็น Wireland Galaxy Solar นะ ราคาอยู่ที่ 3,500 บาท มันเหมือนเสาไฟอะทุกคน มันดียังไงเหรอ ตัวนี้ผมก็ชอบนะ อ่ะให้เพื่อนๆมาดูนี้ดีกว่า ขยับหน่อย อันนี้ ผมสูงอยู่ที่ 165 เซน เดี๋ยวเรามาดูนะว่าเจ้าตัวนี้มันจะปรับความสูงได้เท่าไหร่ ลดลงมาก่อน ลดลงมาก็จะอยู่เท่ากับประมาณสัก 150 เซนนะ ลดลงมา แล้วก็ยืดขึ้น เอ๊ะ มันยืดได้แค่นี้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองดูซิ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ยืดขึ้น หุบลงมา นี่นะครับ ยืดขึ้น ก็ สุดมือเอื้อมนะ ตัวนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะ นี่ทุกคน ที่เพื่อนเห็นอยู่เป็นแผงโซลาร์เซลล์ซึ่งชาร์จไฟบ้านได้ ชาร์จโซลาร์เซลล์ได้ ตัวนี้ดียังไง มันก็คือไฟธรรมดา ตัวนี้สามารถถอดแยกได้เว้ย สามารถถอดแยกตัวลูกออกได้ อันนี้เป็นตัวลูกนะ อันนี้ก็เป็นตัวแม่ แล้วก็สามารถมีฮามิได้ แขวนได้ ตามต้นไม้ตามลายนี่สามารถแขวนได้ มีแม่เหล็กเอาไว้แปะกับพวกเหล็กได้นะ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาเปิดไฟให้เพื่อนๆดูกัน เปิดไงเนาะ นี่ ไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นมั้ยนะ ก็เร่งได้3 step นี่แล้วก็มีไฟตรงกลาง ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็สามารถ เก็บ ก็คือง่ายๆ เสียบเข้าไปแม่เหล็กมันก็จะดูดในตัวมันเองนะครับ ตัวนี้แล้วก็ ตัวใหญ่มันทำอะไรได้มั่ง ตัวใหญ่ก็เหมือนเดิมครับ เปิดไฟได้ กี่ step นี่เปิดไฟได้2 step 3 step ราคาอยู่ที่ 3,500 บาทไอตัวนี้ผมบอกเลยว่า แม่งสว่าง แล้วก็ใช้โซลาร์เซลล์ด้วย Max Equip เนี่ยจริงๆเนี่ยก่อนที่เขาจะดังเรื่องของเต็นท์หลังคานะครับ เขาเป็นผู้บุกเบิก กล่องปืนมาก่อน เดี๋ยวผมมาให้ดูตัวนี้ก่อนดีกว่า เริ่มต้น 900 บาท มีไว้ทำไมเดี๋ยวผมจะบอกนะ หลายๆคนน่ะเอากล่องตัวนี้ไปทำเป็นกล่อง power box 900 บาทนะ นี่ ภายในเป็นอย่างนี้ แล้วก็ตัวนี้เพื่อนๆสามารถเอาไป DIY จะใส่เป็นสมมุติเพื่อนๆจะใส่เป็นกล้องใช่ไหมใส่โทรศัพท์ หรือว่าใส่อะไรต่างๆนานานะ เพื่อนๆสามารถ เอาไอ้เนี่ยออกได้ ตรงเนี้ย โฟมตรงเนี้ยเขาจะทำเป็น เขาเรียกว่าเป็นตัดเอาไว้แล้วนะ เราก็แค่เนี่ยดึงเห็นไหมทุกคนเห็นไหม เนี่ยโฟมมันจะเป็นที่ตัดไว้แล้วเห็นไหม เราจะใช้ตรงไหนเนี่ย เราก็แค่ดึงมันออก เนี่ยเขาตัดโฟมเป็นบล็อกแล้ว เห็นไหมเราก็แล้วเราก็วางของ แบบกันมันตกนะกระแทกเสียหาย หรือจะทำเป็นกล่อง power box ก็ได้ ตัวนี้อยู่ที่ 900 บาท ตะเกียง LED เริ่มจากตัวนี้เลยทุกคน Wireland Camping Set ตัวนี้อยู่ที่ 2,500 บาทWireland Camping Set 2,500 บาท แล้ว Wireland นะผมบอกนะ ข้อดีของมันนะ คือตัวลูกอ่ะมันชอบถอดได้ เห็นไหม ถ้าเป็น Wireland นะ ตัวลูกเขาจะชอบถอดได้ แบตหมด มีนิดหน่อยไม่เป็นไร ให้ดูเฉย แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ หน้าตารวมๆก็จะเป็นอย่างนี้ มีลำโพงด้วยนะ แต่ลำโพงตรงนี้ถอดได้ไหมอ้าวถอดได้เหมือนกัน เนี่ยมีลำโพงด้วย เราจะเอาลำโพงตั้งที่โต๊ะก็ได้นะ ถอดได้เหมือนกัน กับตัวนี้ 2,500 บาท ตัวนี้ ไวแลนแฟนไลท์นะครับ 990 บาท ไวแลนยี่ห้อแฟนไม่ใช่เมียนะ แฟนคือพัดลม light คือแสงสว่าง ตัวนี้มีพัดลมและมีแสงสว่าง เรามา test กันดู มีไฟ 3 ระดับมีไฟเหลืองด้วย มีไฟตรงกลาง แล้วปิดอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งใช้ไงวะ นี่พัดลม นะได้ยินเสียงพัดลมไหม ได้ยินเสียงพัดลมไหม พัดลมมี3เบอร์ ตัวนี้ก็เป็นไวแลนกันไวแลนตะเกียงลิงดำ ลิงที่แปลว่าแหวนไหมลิงRING ตัวนี้ถือว่าเป็นเหมือนกับ ผมว่ามันเป็นทรงเหมือนพวกโบฮีเมียนนะ คือมัน ประมาณนี้นะแล้วก็ หรี่ได้ หรี่แล้วก็เร่งนะ มันจะได้จากตัวเนี้ย ตัวตะแกรงเนี่ยที่มันจะสร้างลวดลาย ประมาณนี้แล้วก็กดปิดกดค้างไว้ก็เป็นปิดนะครับตัวนี้ 1,090 บาทนะ ก็จะมี2สี มีสีดำสีแดง สีดำกับสีแดงนะสีแดงก็สวยนะ นี่ ถ้าผมมองว่าความคลาสสิกของเต็นท์หลังคานะ ทรงมันเหมือนบ้านครับนี่บ้านเราต้องมีจั่วใช่ไหมเต็นท์ตรงนี้มีจั่วแล้วไปจั่วตรงกลาง แล้วก็ มีกันสาดออกมาข้างหน้า เป็นแบบนี้ สองด้านสองด้านพูดแล้วจะไม่เชื่อนี่ผมให้ตากล้องผมดีกว่าให้ตากล้องผมเป็นคนเก็บดีกว่าเดี๋ยวเรามาลองดูที่ว่า ผู้หญิงจะเก็บได้ไหม หรือว่าต้องให้ผู้ชายเป็นคนเก็บอย่างเดียว เห็นไหมผู้หญิงอ่ะผู้หญิงดูผู้หญิงเก็บได้ไหม เดินลงมา